เออเนี่ย
เพื่อว่าบาทสีบ่ได้กระบินเจยมันดังกา
นี่ฮะว่าไม่ได้สิแตกเนาะ
นางพันลาสีกันดาเนาะเป็นเสือ
มัน
เป็นกระเทยมา
มันนี้กินได้แต่มือๆกันเลย
แห่มื่นมือแต่วันนี้ได้ข่าวดีซะแล้ว
มันหน่อยจ้ะ
ได้ข่าวว่าเลขออกเจ็ดแปด
ผมรู้จัก
ก็ถูกสัตละวะโอ้ยฟันเมื่อคืนนี่เต็มเต็มเลย
การ ได้มันตัวเย็นเสียเอามาแล้วกินแล้วมันเสียอะไรแล้วมัน
มึงก็ซื้อหน่อยแท้ฮะ หาต้มปอด
เย็นมือๆกันเอ้ยเออเออเออ
มันนี่ก็จะมาสลองกินลาบหมูกันค่ะตำหมู
ขาดมาได้สิแตกน้ำอ้อยกระเบิดหาต้มแกงเปื่อยกูนี่
เห็นแบบกูถือเลขหน่อยแล้วก็บ่อยากขายให้กูนะ
ยังตอกให้กากินชั่วโมงหนึ่งวันนี้พี่บ้าจะอยากได้
อ่างข้าง ขณะนั้นก็กินแต่ตำบักหุ่งในเพชรเพชรนี่มันหูผ้าหูผ้าเลยก็กินน้ำสังทงนั่นลองลง
ยอมใจด้วยตำบักหุ่งบ่
ถูย่อมใจพี่น้องถูกเลขก็ย่อมใจค่ะ
เขียนแล้ว เขียนแล้วผัดลบ
สวัสดีพี่น้องมาฉลองถูกเลข กินตำหมูกัน
<laughs>
บอกเลยจะลูกลูกทั้งไง
หัวตกใจคือปหลุดป่นขึ้นมาบัดนะ
โอ้ ยบอกคือว่าจะของสีฟันคิวพี่น้องไปซื้อน้ำนางบอกค่ะ
อืม เออ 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 โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
เครียดเด้เดี๋ยวนี้นะขึ้นตะคองเด้มันไปเอิบน้ำเลขมูผู้อื่นพุ่นนี่นะความฝันตัวเองขอจบดีกับบอซื้อหลายนี่นะ
<laughs>
ซื้อน่ะก็ซื้อแบบเสียดายเงินอยู่เฮ้ยหันกับเบิดหกกินแปดร้อยห้ามึงสิบสามหูบนล่าง
เอาดวง ดวงเรามีส่ำนี้เอื้อย เอาส่ำนี้ล่ะ
มันกัเหลือใจนี่นะเหลือใจตัวเอง
เหลือใจเจ้าของ <chuckles> เขียนแล้วผัดลบเฮ็ดหยัง
อันสี่สิบนะคันที่
เออ
เติมอีกสิบบาทนะ
เออ
<laughs> มันหลายพอดเฮ้ยบวกลบคูณหารเบิ่งละปาดแปดแปดร้อย
อืม
เก้าร้อยกว่าผู้
อืม ตกใจเลยเนาะบัดนี้
ตกใจคันไปเสียเงินเป็นพันนั่นน่ะจะตกใจได้คือซื้อหลายเนาะ มันห่างหายไปโดนเลยได้วงการเลขนี่ เฮ้ย ผู้ใดถือน้ำอยู่บ่พี่น้องเอ้ยมีผู้ใดเฮงน้ำอยู่บ่ค้านางเฮงอยู่สามสิบบาท ก็เลยสิมาตอบมาพุ่งนี่แหละบ่ไปปิกนิกหัวปอดมันดอกไม่เอ๋มันห้องมันเอิน
<laughs> อืม
แอบกันมาโฮมมาเซิงกันหลายๆซะก่อนจะไป
บ่
เมื่อนี้ฮ้อนแล้วกระเทินว่า
ให้มัน featuring กันซะเนาะ มื้อนี้ก็ตำบักหุ่งแล้วก็เมือบ่
เมื่อนี้เอฟ ซี ก็ตามหา จนพ่อซุ่มมานะคะ นำหามาแต่บัลละหาผู้เพิ่น เอฟ ซี ฟังไทยนี่แหละเพิ่นมาแต่อุดรพี่น้องเอ้ยแต่บ่ได้ตามชื่อเสียงเรียงน้ำบ่ได้รู้จักชื่อ
จับกล้องขึ้นมาเพิ่นว่าอาย เพิ่นจนบ่กล้าลงรถ <chuckles> เพิ่นอายกล้องก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้อง
<laughs> ก็เลยบ่ได้ถ่ายจ้าเพราะว่าอยากเข้ากล้องยันกล้องเจสีแต่
<chuckles>
โอ้ย พอได้ค่าเฮือไปเขมราฐเอ้ย
ใครได้แต่เอื้อยศรีบ่ได้เฮ็ดอันกระโตกอันเจ๊ตุ้ยบุ้มคือดุกดิกเนาะ
ไม่ค่อยถือเธอได้
อ้าว ถูกก็ถูกน้อยเฮ้ย เหลือใจว่าสิว่า
โอ้ยวาสนาสิเฮ็ดแนวใดซะ
หน้าไปที่จักจันบ่บ่ได้กินน้ำหวาน
วาสนาซาตาพี่เลยก็พอได้เงินค่ารถผัวขึ้นมาบ้านค่
แล้วแต่ผู้พาไป
เออ
ะ
แมงอีก็ฮ้องยั่วเบาน้ำอยู่
เบ้าน้ำผู้อยากไปจิตแต่กะจันก็อดเอา
มันร้อน มื้อใหม่จั่งไปเฮ้ย
มันสิแตกน้ำอ้อยกับบริสิแตกยอด
มีเจ้าเดียวนั่นบ่
ค่าน่ะเป็นชั่วโมงพู
ยังตอง
ชั่วโมงนึงกะทา
งานเก่ามันบ่เย็นมันบ่แซ่บ
โอ้
หมูนี่ก็ตายแล้วก็ยังดิ้นดุ้งๆอยู่เป็นแต่แซ่บเด้อมาหุงมื้อนี่นะมัน
ย
บ้านน้อย
เนาะ
อ่อน
ใส่ได้อยู่เขาว่าแต่ว่าบ่จัก
เป็นน้ำจั่วๆอยู่นี่นะ
เบอร์เขา
เป็นตาแซ่บ
คิดมาอุราราวรานผัวเมื่อบ้านกำลังสิมาบัดสิมาให้เมียมีไปหาลัดไปท่าอยู่ปากซองค่ารถกับบ่มี <laughs> อ้างทางจักดิเมื่อกะจ้างเมื่อมากะจ้างมาได้
อยู่คือเนาะ คิดฮอดหมู่พู้น
มัน
อยู่
ฮอดเมียอยู่บ่มันคิดฮอดไม่เสี่ยวมันน่ะ
น่ะ
คิดฮอดคิดฮอดไม่เสี่ยวมาล่าไม่เสี่ยวตุ๋ยผม
แม่เสี่ยวสิกินน้ำอ้อยป้าก็บ่ได้กินจำมันเบิด
บ่ได้มาเลยอย่าพาพ่อเสี่ยวกินเลยเด้อกินน้ำท่อมแล้วของตายกูหิมันลุบ
แน่ ยังก็คือแลอ่อนแอแล้บ่
แต่เก้าน่ะตื่นมาควักมาเคลียร์กูกูมือนี่บ่ได้ควักได้เคลียร์
เป็นแนวใด นอนนิ่งเลยบ่
นอนกลนปากปากอยู่
<laughs> ฟังเอาเด้อลิโอ
อ๋อ
อือ
ตอนนี้ใหญ่แล้วนะเฮ้ย
อืม เขาว่าเจ้าน่ะอ่อนแอแล้เขาว่า
ไม่อ่อนนะ
นอนไง
บ้าเหรอบอกให้ฉันเป็นผู้หญิงฉันเป็นเป็นลูกเป็นนั่นบอกฉันเป็นบ้าบอก
โอ๊ย ก็ผู้ลูดลูกผู้ลูดนางโลดแหล้ว
เขาเป็นผู้หญิง <laughs> ได้อืมสิว่าเปิดแอร์อยู่กับสิพลูลูกพลูนั่งบริห้อนปะนั่น
<chuckles> เนาะยายตุ๋ย
บ่เฮ็ดนั่นบ่บ่น้ำ
ยายตุ๋ย
พลูลูกพลูนั่งบ่
จัก
น่ะ <laughs> นั่นแหละจะเจ็บบักไข่ลังนั่น
เป็น เป็นผู้หญิงก็สินอนนิ่งอยู่หลาย
เอา
เออ
แต่ห้าบ่มีลีลาเนาะ
โอ๊ย มันก็ต้องมีบ้างแหล้วเนาะ
เอฟซีก็ว่าเจสี่ลีโอไม่ต้องกลับมาหาเจสี่เลยเจสี่อะไรนะ
อะไร
ลีลาเยอะเด้
<chuckles>
เออบอกบ่ม่วนกับพวกกับบ่ได้เอฟซีก็ได้บางจักสิให้ว่าอะไรโดยเจ้าอยู่
อา อยู่นำกันก็มีอัน ป๊องแป๊ง ๆ กันจักหน่อย บัดคุมื้อนี้บ่ได้อยู่นำกันน่ะพี่น้องคิดฮอดกันได้โทรหากันคุมื้อ
บ่ได้ฉันบ่ได้โทษได้
เออ แม่นบ
ฉัน่บอกจัก
<laughs>
กระโทค่ะมือหนึ่งหลายสิบสายค่ะ
อืม กินแต่น้ำมันคิดฮอดเฮ้ย
ก็บ่ได้ถึงขั้นว่าเห็นว่าก็ได้หักโธ่
เอ้า เว้านำสองคำก็มีแรงหั้นเดะซะ
บ่ได้เว้ากันซะนะโธ่เหมือนมันป๋าสายไปบนตึงยึงอยู่นั่นน่ะ
อืม
เลือกกันละป๋า
อ
อารมืณ์หนาว
ม
<laughs> นี่อารมณ์
นี่นี่เลวเขาอยู่น้ำกันอะไรกินหัวกันอยู่ไกลกันแน่มันจะคิดฮอดเฮ้ยแต่ภาพภาพมาเด้อมาเด้อทุกคนเลยมาฉลองน้ำกันนะคะถือเลขสามร้อยบาทค่ะ
<chuckles>
นั่นสีเลียงส้มตำค่ะครกใหญ่ๆโลดค่ะนี่น้ำอ้อยอีกแปดหม้อ
เพิ่ม เพิ่ม เพิ่มเลขศูนย์ตัวหนึ่งแม่นบ่
ว้าวอยากให้ดูดีได้พี่น้องเลย
<chuckles>
โอ้ยเนาะว้าวแล้วเสียดาย
<chuckles> ขนาดเขียนแล้วก็ยังลบบ่
งวดหน้าเอาไหมพี่น้องงวดหน้าเอาไหมเจซีจุดธูปขอไหมค่ะวันศีลวันพระนี่ผ้าหวานนะคะ
อืม
จุดธูปค่ะขอใน
เบิ่งเด้อผู้ผู้ท่านอนกินน่ะเดี๋ยว
เจ้าที่ในบ้านนั่นแหละ
พู้นผู้ท่านอนกินน่ะ
อืม
อู้ยสิแพนกล้องไปก่อน้พี่น้อง
โอ ย
สิแพนกล้องไปทางพู้นก่อน พู้ เครียดเด้ บ่มีหยังกินบ่เจ๊ตุ้ย
เมื่อยม้อยดีจนว่าพอจะไปที่จักจันมาทูบมาได้อยากไปที่จักจัน
<chuckles>
มึงสิเมื่อยมาอีหยังมึงสิตกงานแล้วคู่มือนี่
เออ
เต่าเขาก็บ่ให้เฮ็ดแล้ว
มันตกลงว่าได้จักบาทวันนี้เถอะ
<chuckles>
ได้สามสิบบาทนั่นแหละ
สามสิบนั่นแล้ว
เอาเฮ็ดเต่าแล้ว
ไอ้ เศร้าเด้อเศร้าเด้อผู้เฮ็ดบ่พื้นลงเต่านะเด้อ
ข้าวสิลงกันก่อน
มาเขามาเมียนคอเด้อ
เขามีเฮ็ดบ่
เอาสิข้าวลงมันแล้วก่อน
ไป
ว้าวแล้วก็
จ้ะ
เขาสิเอาเขาสิเอาแก๊สมาแจกบ่
ว้าวแล้วก็เป็นตาจากอายบ้านอื่นเมืองเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยขอกฎหมายก็ได้นั่งเลย
เขาจะเอาแก๊สมาแจกบ่
ว้าวหลายเจ็บคอเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังแน่
<chuckles>
มึงบ่รอดเลยล่ะมึงว่าออกสื่อปานนี้นะวะ
ได้เหอะ <chuckles>
บ่รอดเลยอีลิซี่
ได้เหอะ
เออ
เอ้ยสีเพิ่นยำก่อนพี่น้องจักหน่อยจะมาตำบักหุ่ง
เอา เอากูไปสี่ห้าคุกคุณก็มาเก่ง
อืม อย่าจกคักหลาย อืม <chuckles>
มันบอกนั่น
พู้ มัน มันเป็นจั่งใด
มันบ่ออกอืม
<chuckles>
มันแข็งจะได้ฮะ
มา
พริกแดงครับพี่
เสาะตำแล้ว
ไม่ไม่ไม่ฉันเอาบักขี้ห้าวมันจะแซ่บคือเก่าไอ้ล้อมเอาเพชรเพชรเนาะ
เอาเผ็ดเทื่อหนึ่ง
ครบตามอายุเนาะ
เอาเผ็ดเทื่อหนึ่ง บ่เอาเผ็ดสามเทื่อ
เมื่อก่อนนะสิบสองหมากนะบ่เพชร
หือ มื้อตำข้าวปุ้นน่ะเด้ สิบสองหมากน่ะเป็นแนวใด
มือล้างมันใส่สิบสองอันหมากกับบ่เพชร
แม่นบ่
ใส่เท่าไหร่วะบ่เพชรไปได้ดอกสองสี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบเอ็ด
สิบห้าซะ
สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า
มันหลายกับปุ่นมันหลายอืม
แม่นบ่ อืม
ปุ่นมันหลาย
เพิ่นอยากจวด เป็นแนวใดน้ำ
กินแล้วก็ เห็นมันน้ำแตกแตกออกมาโลด
พู้
ขี้มูก
ทั้งกินทั้งหายหรือเปล่า
มันจังคาก ถ้ายังกินได้ละกาคือบ่ได้เป็นในโรคกระเพาะนะจ๊ะ เออเออเออลูกเนี่ย
เบิ่งกับแป้งนี่พี่น้อง
คือเม็ดใหญ่คนซื้อนี่
โอ้โห แต่ว่าซุเพิ่นสิคั่วนะซุเพิ่นบ่กินดิบ
มันบ่นะมันเป็นแบบจังได๋ล่ะ
ฉันบ่กล้ากิน
จะเห็นบ่เขาลงคลิปนะจะมีปีงจับมานำนะ
ปีงของโปสำแขน
นั่นน่ะบ่
น้ำตาลจ้าน้ำตาล
ดูไข่
ไข่ปูไม่ใช่ไข่มัน
ตะกี้นะว่าวกัน
ไข่ปู
ไหนดูสิ
ว่ารุ่นเลขแล้วเลยสิไปที่จักจั่นนะพี่น้องเอ้ย แต่พอรุ่นเลขถือเลขแล้วพอบ่ บ่ไปแล้วมันหอน ยังกินตำบักหุ่งดีกว่า ใส่มือใหม่ซะโอ๊ย จะแม่นฮ้อนแม่นอ้าวเลยบ้านเมืองเอ้ย แซ่บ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 ทั้งเพชรทั้งแซ่บแซ่บเข้าถึงสวง
อืมมากอกนะชิ้นหลายเห็นปะ
ตำไทยตำลาวหายห่วง
คอยเพราะว่าอยาก คอยเพราะว่าอยากไปเก็บนั่นจนบ่ได้ไปเก็บเลย มันเบิดแล้วคือหมู่นี่
โอ้ย มันสิไปย่างน้ำงัวน้ำควายน้ำงัว
น้ำตาลคือโลลงลายแท้สิหวานเอื่อมเขื่อม
เผ็ดเปรี้ยวหวานไปเลย
นะ ประเด็กหลายๆโอ้ย โอ้ย
มันสิบ่เต็มครกบ่เอ้ยสิ
ฮะ
สิบ่เต็มครกบ่
พอดี
เนี่ยเนี่ย
ที่ทอดกระปู
แม่ก็มาอยู่ใกล้เต่านี่
ร้อน
<laughs> เด้ คืออยู่ก่ำ
ร้อนเสียเหลือเกิน
มือนี้ใส่สีสามบวง
สามโมงพุ
สามค่ะเมื่อก่อนนี่สามบวงยังจางค่ะนังตื่นมาบ่พ่อประแดกแล้วก็ใส่
อืม
พี่นางสิริพรปะทะกับคุณแม่บุญล้ำนะคะ โปรักสีดำตลอด
จวก
เฮ้ยเพิ่มอีกนิดนึง
มันนอกหวานหวานประเดี๋ยว
อืมโอ้ย
นัวนัวหวานหวาน
สามจองครึ่งนะฮะ
คงว่าใส่จะ กับบวยหนึ่ง
เอ้ยอย่าบังติล่ะ
โอ้ยมัน
เอ้ยอย่าบัง
มันออกสื่อโบได้
ทำไมอ่ะ มันก็แซ่บดีนะมันก็แค่มันเฉยๆ
มะกอกนะคะ
ตำใส่มะกอก
มะกอกก็เป็นน้ำจุ๊ๆ
มากอกมะเร็น
มือแรง
พอกันอาหารบ่
พอกันนะฮะนะครับ
บ่
อำมาลาและก็เทยเท่าค่ะนัดกันแล้ว
อืม
ที่แรกว่าจะไม่ได้ไปแล้วที่แรกว่า ลีโอจะมาแล้วยันไม่ได้ไป แต่วันนี้ก็
ละลาสิเนาะผัวไม่อยู่
เงื้องหางเพ้อเวอร์เพ้อเวอร์ไปแต่ว่า
ผัวไม่อยู่หนูละเริงอันเนี้ย
ผมไม่อยู่หนูเงื้องหางค่ะ
<laughs> ไปม่วนหน้าร้านพี่น้อง
ปลาเค็มปลาเซิง
สิเพิ่นสิไป เต้ยหน้าร้านนำผู้บ่าวสอนไช
ตำแบบ ตำแบบ บ่มีหมักนาวนะคะใส่แต่มะกอกกับบักเทียเทีย
พ่อบอกกอกเฮ้ย
พ่อจ้า
ผู้บ่าวอำมาลาเดะน่ะ ผู้บ่าวสอนไชน่ะ
นั่นแล้วนางว่าไปหาผู้แบบกูเออเตรียมเงินติดไปหลายๆเฮ้ยว่ะบ่ต่ำกว่าพันนะคะนางตอนมาไล่น้ำใจผู้ชายนะคะ
อื ม อยู่เนาะ ก็มัก นางก็มักเป็นชีวิตจิตใจเฮ้ย
อืม นางเบิ่งสอดแจ้งอะไรได้เฮาเลยคันว่าบ่น่าสูก
อ้าว
อยู่โรงงานนั่นดิ
มาสาวเลย
อยู่โรงงานน่ะนางก็อยู่ แล้วก็นางก็เต้ย
อืม
จ้ะ
อื
อื
ม
ม
ปลาแดกหลายโพดไปจักเฮ้ย
อยู่สามจ่องพู้เอื้อย
เค็มบ่คันมันเค็มมันก็ตักออก
จะตักออกก่อน
อืม
บ่เข้มดอก
เนาะมันเป็น
เพราะบางหุ่งมันเป็นน้ำ
เฮ้ยฮากามาเบอร์นี่บอกเอฟซีผู้มานั่น
อืมมาทักมาหลายมื้อแล้วมั้ง
เออ
นี่มันก็
แม่นบนจองนะ
อืมผู้นั้นน่ะบัดละหาบ่ได้เค็มเฮ้ย
เออผู้ตัวได้บรรหานั่น
พอดีบ่
ยังจาง
ผู้เสือดำนะ
ผู้ผู้หัวโลดนั่นเด้
ผู้เสื้อดำนั่นเด้
ผู้เสือดำนะบรรหาบอก
อุ้ย ว่าว่าเพิ่นหัวโล้นเพิ่นตัดผม
เออ
อั่น เพิ่นบวช
เออ
เออ เพิ่นบวชนำแม่ใหญ่เพิ่น
เออเพิ่นว่าไปเล่นนะเด้อเฮือนเพิ่นน่ะอยู่แถวคือว่าปรากฏเคยเห็นอยู่นะตะกี้ของไปตีบ้านสวัสแทบคุกมือเลย
อืม เนาะ
ป๊าด
คือ หน้าคุ้น ๆ อยู่นะ
พอคือคือเคยเห็นอยู่
แซ่บจัง
จ้าคุณ
แน่
อา
<laughs>
ก็แค่คุณ
เออก็คุณน่ะอืม
เอออืม
ไม่ว่าอย่างเดียวล่ะ
อืมคารนบ่ได้นะพี่น้องมีแต่สั่วสั่วเลยอืม
อืม
อุ้ยอีห่ามึงอืม
ป๊า
กินยั่วๆน้องหมายน้องหมายกินอยู่บ่
ดโถ
น้องหมายกินไม่ได้ค่ะน้องไม้ไอค่ะ
กินบ่ได้จังไดมักอันมักหมองพอกิน
โอ้ยดังจั่วๆเฮ้ย
เนาะ เป็นน้ำดีแท้
อืมอืมคลนไม่ได้ค่ะ
สิบห้าลูกแม่นบ่พริก หมากพริกนะ
อืมสิบห้าสิบห้าสิบหกปุ่นละอืมถ้านางใส่นี่ต่ำแซ่บค่ะเลยฮะ
<coughs> โอ๊ย เสียงข้อยก็บ่มีเดี๋ยวนี้
น้ำลายแตกแล้วเดี๋ยวนี้นะ
หอมเดะ
ถ้าได้กินซ้ำน้ำลายแตกแล้วเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ย ครกเจ้าคือเป็นตาสิง่วยแท้เอื้อย
เพื่อนะก็ย่อยซ่าๆอยู่ย่อยลงโคกนี่นัวซะกัน
กะปูนั่นกินกับเอาบ่กับแป้งนะ
เออโห้ยเอา อืมพอก่อน
ชิม
อืมนัวปลาแดก โดย
เทเลย
มันนัวปลาแดก
เออลงนาแล้วค่ะ
บ่เผ็ดเลย
บ่เผ็ดเชย
อืมอืมเป็น
ตาย
พอแล้วมันเค็มแล้ว เค็มเลย
<laughs> น้องบอกแล้วบ่เชื่อ
ออย
ว่ามันสิเค็ม
เค็มก็กินเบิร์ดอยู่ดอก
มาเทมาเทมา โอ้ย
เมื่อไหร่ก็ซองโคกคุณ
ปุ่นนะ
อืม
แต่คนกินสองครก
หลายคนอยู่ได้ใช้คือบ่เอิ้นมันพอไอ้มากินน้ำ
บอกแล้วว่าแต่ว่าเรายังมาอยู่ไปแล้วพอ ถ้ามาถ้ามาห้องก็แปดโมงก็หลบนำนี่เลย
นี่ค่ะ ไปไปกินกันค่ะ
เพีย
โอ้ย
เสร็จแล้วพี่น้อง
ถือใจนั่งตุยเด้
กินกับกับแป้ง
ถือใจนั่งตุย ปะปะปะ มันเป็นได้น้ำอ้อยนะ
อ่ะลงมาลงมา กินตรงไหนจ๊ะ
สักมั่งนี้แหละที่เก่าเวลาเดิมของเรา
ได้อันนั้นก็ยามันบ่เย็นน้ำอ้อยนะบ่กินน้ำมันบ่แซ่บ
ลูกทำไมน้องไม้
ยังตองตอนละชั่วโมงหนึงว่าซั่น
มาพี่น้องเอ้ย
เห็ดเกลือเม็ดง่าย
สลองถึกเลขค่ะ นั่งทางใจดิ ยังจะว่าเฮงแต่ว่าทั้งงามทั้งเฮงอีห่าต้มปอดมึงจะเป็นมึงซื้อหน่อย <laughs> สี่โมงแล้วค่ะ อิ่มดิ ตามแล้วพัดอิ่มแท้เฮ้ย
อืม
คืออิ่มอกอิ่มใจยังมาน้ำจ้ะนั่งตัวอยู่ค่ะ ของแถมค่ะมีของแถมนะคะ อะไร นั่นนี่แหละค่ะ บัตรเลขมันออกเลยจี้บอกเลขตรงๆจ้าเจ็ดแปดถูกบ่จี้อ๋อ
กระถูกแล้วเนาะ
ถูกค่ะถูกนะคะถูกนะคะสามสิบบาท <laughs> หรือถูกลายคือบ้านคือเมืองมูดอกวาสนา วาสนานางงามโลก
สวัสดีจ้ามาได้กินข้าวกินตำบักหุ่งจ้า
ก็เป็นยังวันหนาเอาไม่ค่ะนะขอไม่นะคะ
เตรียมตัวหาเงินมาไว้ซื้อรถน้ำ
นั่งกับฟันแบบเสดิร์ดตื้นเราได้เฮ้ย ฟันขอนจากแจ้งคันแบบฟันมันจืดเลย แม่นอยู่นะคะก็เกลือกับเอาบ่ปิด ตำมักฮุงตำมักฮุงมันนี่บ่มีผู้ชายลุ่มล้อมปานใดด้วยค่ะโอ้ยเป็นไง
เจ้าฝันเห็นหยัง
ไข่ ฮะ
เจ้าฝันเห็นหยัง
มันเราเห็นเด็กออกเหรอ
ฟันว่ามันออกโลด
เออ
ฟันว่าเลขน่ะออกนั่นแต่ว่าบ่ฮู้ว่าตัวข้างบนหรือล่างแต่ว่ามันออกเจ็ดแปดกับหกหา
อืม
ไม่แต่มันออกเปิดมันนี้ออกหก
เจ็ดแปด
สี่แปด
ออกสองหก
เป็นแปดฮะอ้อ
หกสองหก
หกสองหกข้างบนนะ
อืมหนัวครับ
โนเข็ม
อืม
ถูกใจเจ้า
หมดทึกปันไดแล้ววะ
คืนฮอนงอนเต้นลบฮอตต้านหูดัง
<laughs>
ความเข้มมันนะน้ำ เกิดเป็นไงเกิดเป็นไงกระแป้งนี่
ตำฮงเด้ ตำฮงเด้
ที่แป้งนั่นแกงตะมงพอดีแซ่บ
บ่เผ็ดอืม
เนาะ
อืม
มื้อหน้ามาพี่ยังวะ
ก็มาเผ็ดอืม
ยังมัน
ตำนี่ยังว่ามีเทียบอยู่
จักมันชื่อๆอยู่เหรอ
ผู้ดีจำ
มันยังแพงแล้วมันมา
หืม
เราจะไปหมูมันหมดทางรถมันมีหมา
มีไลน์ก็มา
เราก็หนุนมันมาบ้านทาไปท่าใช่ไหมเนาะ ยาไม่โดนนะ
ถูกเจ็ดแปดค่ะ
น้อยๆกับใคร
อืม ยักไปหาไปหารอบก่อนนะคะค่ะ หักลงคำนะ
ไปแล้วเธอหนึ่งบอก
เคยไปแล้วทีนึง
สิตั้งสำนักใบหวยเลยล่ะ
เจ้าไปเจอที่ของมาเป็นไปดูหรอบอก
ไปของ
ดอนมันลาย
หักดอนยังไม่เคยไป
ดอนมันลาย
สามสิบบาท <laughs> โอ้
เมื่อเลยวางบอกเด้อ
เอ้ยสิ
ย
ตั้งสำนักไปบัดบ่ถือเขาสิมาถล่มสำนักเพิ่น
ถูกเจ็ดแปดบ่เลี้ยงนมเย็นเด้อ <laughs> ทางใจ สวัสดีคนรวยมาสานถึงเลขสามสิบบาทเนี่ยบอกคนรวย
อืมเป็นตามันสิยำบ่ได้
อำลาที่บ่มอน
บ่น่ะ บ่น่าสิถือ ตอนแรกเขานั่งซื้อสองหกเรียกงานแต่เก้านั่งบ่ซื้อ
เนี่ยคือมีลบ โอ้ยคุณบ่
ไปพี่โม ไม่พอ
อันก็ย่ายเคิงบ่แม่นบ่
คุณนี่แหละผู้มาหอมไว้ไปเอาหมูขึ้นไปซอยนะ
เอาโหขึ้นรถแรกแต่ขโมยแล้ว
แล้วก็จะแยกง่ายแหละค่ะ เห็นไหมฮะ อาบน้ำสำหรับพระวรกาย เตรียมไปเบิ่งหมอลำ
เจ๊ตุ้ยบ่ไปบ่
กับอำมาลาแล้วกับ
ว่า
เธอเท่าทั้งตุ้ยๆจะไปกับไปลัดทั้ง
ไปนั่นตัวมาแล้ว
ไปไอรอน
ยังไป
เข้าร้านเมื่อบ้านเราจะไปอยู่ได้มั้งนี่นะทางเบิ้งคัน
อืม
ขี่ได้รถไปขี่รถจักรไปบ่
พอกันบ้านนะฮะเฮ้อ
ไม่ได้รับจ้าหลุด
คันไปรถใหญ่นะแจ้ง
โอ้ย
แจ้งกับยามันเนาะ
สิรักษายังรถหนักไปฝากไว้น้ำกูนั่น
มาเมื่ออื่นกันนอน
เธออยู่ใช่
นะฮะ
เฮ้ยกูหูจัก ไปจอดไว้หน้าห้าน สิห่วงหยัง
อย่ารถเชย
รถเจี๊ยกกูก็สิให้อีทูซื้อให้มึงใหม่
ไปมาซื้อกันนะค่อยก็อย่าไปพระนำเด้อ
เออ แล้วก็สิเอารถเก่าก็กลับไปจอดไว้ก็
บอหักรถคันใหม่นะห้างกว่าเก้า คันที่มันซื้อให้นะซื้อมาสอง
ต้องมันเหนียวเลยลูกมา พาเข้าไปอยู่แล้ว
ความรู้สึกฝึกเลขนี่กินยังก็แซ่บเนาะพี่น้องเออ
ไปเลยเครื่องหมู
ถือกหน่อยก็แซ่บ
เปลี่ยนสุดเลย กินอะไร
เขาในบัตรถือกเลขแล้วถือกน้อยนึงก็ดีใจ ดีใจแล้วบ่ได้
มันท้อง
บ่ได้เพื่อกันได้อันที่ผ่านมามันบ่ถือกนะคะบ่ต้องไล่ถึงค่ะ
อิหยัง
ไล่เอาแต่ตอนมันถือกนี่ค่ะ
ไปบ่มาแรง บ่เคยไปทางคุณ
โอเคพี่น้องก็ติดตามคลิปหน้ามื้อแรงค่ะคันมี นั่นก็สิทายเส้นอาหารมาให้เบิ่งนะคะ
สวัสดีครับ
ยินดีกับผู้ที่ถูกหวยค่ะ
จะแม่นกินหนอนแท้ทุเรียนกัน